ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง
ชื่อว่าร้าน
ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวอยุธยาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยุธยา
หรอปอที่เป็นสัญชาติอยุธยาเหรอ
ทุกก๋วยเตี๋ยวบนโลกใบนี้ก็คือมาจากอยุธยาสูตร อะไรนะ เจ้าเก่าอยุธยาสูตร
อ๋อ
100 ปียุคอยุธยา
100 ปีเลยเหรอ
ถึงร้านแล้วนะครับ เหมือนเดิมก็คือ บะหมี่หมูตุ๋นน้ำตก แล้วก็เพิ่มกากหมูแล้วก็เนื้อตุ๋นเปื่อย
Take me out into the water as the full moon rises. Don't wake me up, don't wake me up.
อามอาม อืม
ต้องมาตอนบ่าย ต้องมาตอนเที่ยงเพราะว่าถ้ามาตอนบ่าย จะได้รสชาติที่เจ้มจน
เจ้มจน
ก็คือน้ำซุปข้น
กินกันเลยครับไปกินกันเลยครับ
ต่อไปพวกเราก็จะ ไปอาบน้ำแล้วก็นอนนะครับ ร้านสักของเราก็มี อยู่แค่นี้แหละไม่มีลูกค้าก็ นอน
And open up my eyes.
จริงควรไล่สีให้มัน เหมือนกัน นะ ก็ บังเอิญ ฟิล์ม มวลละปี แล้วก็มีของที่เอามาเพิ่มของแต่งที่เอามาเพิ่มก็คือ นี่ นิวจีน และแผ่นเสียง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีแผ่นเสียงอะไรกันบ้างนะครับทุกคน มันยูทูบเบอร์แล้วว่ะ
จริง
มาเริ่มจากอย่างแรกที่เอามาโชว์นั้นก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ New Jeans 2023 Season Getting อันนี้เหรอ ก็ยังไม่เคยแกะนะครับ ที่มาของ Handycam ที่ฮิตกันอยู่ในปัจจุบันจนถึงตอนนี้ก็เพราะว่าเด็กๆขายของเก่งมาก รวมถึงหูฟัง Apple AirPods Max โดนมาเหมือนกัน ต่อมาจะเป็น Post ทุยโปสเตอร์ Cigarette After Sex Live in Bangkok พร้อมลายเซ็นนี่ลายเซ็น คุณดู ของจริงนะ ได้มาจากพี่โอมช่างภาพผู้จัดงานฟุกแล้วก็ Two Door Live in Bangkok นี่กาสโนวามีพี่เนมอยู่ อันนี้ก็มีลายเซ็น มีลายเซ็นจริงๆ ตั้ง Bad Voice Gorillaz Blur แล้วก็เบอร์ นี่เลย ใครวะ The Year อัลบั้ม You
เป็นไรบอกเบอร์เบอร์ตั้งหลายรอบไม่สบายเหรอ
แผ่นไหนนี่ Arctic Monkey อันนี้เป็น อ๋อ ไม่เคยเอามาใช้เลย แล้วนี่ก็ Arctic Monkey แผ่นปกญี่ปุ่น แล้วก็ Evangelion แล้วก็สุดที่รักอย่าง Taylor 1 แล้วก็นี่ Daft Punk น่าจะเป็น box เซตสุดท้ายปกญี่ปุ่นก่อนที่ซื้อมาตอนที่วงเลิกทำ
'Cause I'm dreaming of us, head in a cloud, lay in your arms tonight.
แผ่นนี้ข้างในให้อะไรมาบ้าง ปกสวย ไม่อ๋อมีเป็น อะไรวะ เป็นภาษาญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับ อ่านไม่ออกหนึ่งแผ่นหนึ่งหน้ามี5เพลง หน้าละ5เพลงทั้งหมดอ่ะก็คือมี10เพลง เดี๋ยวเรามาฟังหน้าแรกกันก่อน ก็เริ่มจากวางแผ่นลงไป วางแผ่นลงไปแบบนี้ แล้วก็ เปิดลำโพง เปิดรอบ ที่จะเล่นเขาบอกว่าเป็น 33 รอบหมุนที่ 33 แล้วก็เลื่อนมาที่ 33 แผ่นก็จะหมุนแบบนี้ เราก็เอาหัวเข็ม มาวาง รุ่นนี้เป็นของ Denon นะครับ ซื้อมาในราคา 30,000 กว่าบาท มันก็จะหยุดเล่นให้เองเมื่อแผ่นมันเล่นครบ มันก็จะยกเข็มขึ้นมาให้เอง ก็วางหัวเข็มลงไป ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ บางคนอาจจะชอบวางเอง แต่คนที่เซียนก็จะวางเอง คนไม่เซียนก็จะมีสวิตช์ให้เรา วางนะครับ วิธีก็คือ โยกมันลงมา ฟึบ แค่นี้ เราลองมาฟังกันดู
ルリルラルリラ口笛吹き鳴らし、天気がいい散歩に出かけよう。街のラジウマ乙女に霧の鳩箱ルーナに見せる今、海の狼花面付き合わせ。
หนึ่งวันของเราก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะออกไป เที่ยวข้างนอกกัน เราจะไปกันที่ตลาดน้อย ไปถ่ายรูปเพื่อทำคอนเทนต์ลง เพจ Portfolio ของเรา แล้วก็ไปร้านโกโก้ที่คนยืนรอต่อคิวมาก ไปดูว่าบรรยากาศที่ร้านเป็นยังไง จะอร่อยไหม ไปลองเอง เจอกัน
Head in a cloud, saying goodbye is hard. I am following your footprints. I am clinging to your voice. Don't fade away, Don't fade away. Now that I've come so close.
อืม อืม
'Cause I'm dreaming of us, head in a cloud, lay in your arms tonight. Dreaming of us, head in a cloud, saying goodbye is hard.
ครับ นะครับ ตัวนี้จะมีกลิ่นวานิลา taste นะครับผมจะนัวๆจุดเด่นจะเอาตัวเชียงใหม่กับประจวบผสมกันนะครับ
ใช่ก่อนที่เขาไปเซ็นทรัลเวิลด์ไงที่เขาเอามา
ตัวที่ 2นะครับจะเป็นตัวประจวบ 70% นะครับ
ก็
จะมีกลิ่นเบอร์รี่นะครับจะเปรี้ยวๆนะครับ
พนักงานจะไปโวยเลยว่าแบบ เสียเวลากูสั่งมาก็สั่งผิด
จะมีความเปรี้ยวแล้วก็ความนัวของน้ำตาล 30% นะครับ
ใช่กินแล้ว นะ อ๋อไม่เคยเจอเกมนี้มาก่อนนะได้ manager ไว้นะครับ manager โลโก้มาสวย
ตัวนี้นะครับ
อ๋อนี่ครับ ไม่รีบครับ อันนี้เอาวิธีไหนก็ได้ครับอันนี้จะคืนก็ได้หรือ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ออกเปรี้ยวนิด สักครู่นะครับ ประจวบ70นะครับ creamy หนึ่งนะครับ ครับตัวนี้ครับ โอเค ของเราจะมีสองแบบกันนะครับ รับเป็นน้ำก็ได้หรือเป็นแห้งกลับบ้านก็ได้ ถ้าแบบไม่อยากรอกินเป็นแห้งอ่ะกินเป็นแห้งได้หรือเอา
รสชาติเหมือนเหล้า
หน้าตาของคนที่ได้กินโกโก้ฮะ
Take me out into the water as the full moon rises.
ใส่เราหรออาจจะใช่
ไม่มันแค่เป็นเพียวโกโก้
Don't wake me up, don't wake me up.
ทำไมถึงเลือกที่จะกินโกโก้100%หรอ เธอก็เคยกินนี่ว่าโกโก้มัน100%มันรสชาติเป็นยังไง
'Cause I'm dreaming of us, head in a cloud, in your arms tonight. Dreaming of us, head in a cloud, say goodbye is hard. I am following your footprints. I am clinging to your voice. Don't fade away, don't fade away. Now that I've come so close.